สวัสดีค่ะ โบจากร้านหมอแว่นตาสาขากระทุ่มแบน เลนส์ปรับแสงดีอย่างไร วันนี้โบจะพามาทำความรู้จักกันค่ะ ในปัจจุบันใครๆก็บอกว่าอวัยวะที่สำคัญที่สุดคือใบหน้าที่สวยงาม แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือดวงตา วันนี้โบมีวิธีง่ายๆ เพื่อเป็นการถนอมดวงตามาฝากค่ะ อันดับแรกเลยโบจะพามาทำความรู้จักกับเลนส์ออโต้หรือเรียกง่ายๆว่าเลนส์ปรับแสง คือเลนส์ที่อยู่ในที่ร่มจะเป็นสีใสๆ เมื่อออกแดดจะปรับเปลี่ยนสีให้ ความเข้มขึ้นอยู่กับ ยู วี เลนส์ปรับแสงดีอย่างไร หากเลือกใช้เป็นเลนส์ปรับแสง ไม่จำเป็นต้องซื้อแว่นกันแดดราคาแพง ให้ความคุ้มค่าในการใช้งานเพียงแว่นอันเดียว สะดวกในกิจกรรมกลางแจ้งหรือในอาคาร ทำให้ใช้ชีวิตประจำวันง่ายขึ้น และยังช่วยป้องกันแสง ยู วี ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมออกกำลังกายหรือทำงานกลางแจ้งในอันเดียวกัน หากใครอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้ามาปรึกษาฟรีได้ที่ร้านหมอแว่นตาสาขากระทุ่มแบน